เอากลับสวัสดีทุกคน พี่น้องทุกคนเด้อ Xin chào mọi người nhé. มื้อนี้เซฟกระป๋องกระแป้งสีพามาเฮ็ดอ่าเลือดแปง เลือดแปงเป็ดพี่น้อง นี่ ขั้นแรกก็จะขัวซี้นก่อนเนาะทุกคน เอาขัวซี้นให้หม้อมันเดือดก่อนเด้อทุกคนเด้อ ส่วนต้นทางคานี่เป็นปิ้งเด้อ โอ้ปิ้งเป็ด เลือดแปงเบิดเท่านั้นแหละพี่น้อง สุดยอดเลย บอกเลยหายังเทียบบ่ได้เนาะอาหารอีสานเฮา เลือดแปงปิ้งเป็ดเพิ่นว่าแบบลาวๆ เอาพริกพริกพริกพี่น้อง ปีนเข้าไป โอ้หัวเป็ดท่าบีได้นี่เด้อ หัวท่าบีได้นี่ อืม เอาขอปรุงก่อนมาเนี่ย ปรุงกับบ่มีหยังหลายเนาะทุกคน สำหรับการอ่าขัวเส้นเลือดแปลงนี่เราก็จะใส่แต่แป้งนัวเด้อทุกคนเด้อเอาแป้งนัวใส่ลงไป เอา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  นี่เนาะ ใส่แป้งนัวลงไปเนาะทุกคนเนาะ แซ่บหน่อยก็ใส่หน่อยอยากแซ่บหลายก็ต้อง ใส่หลายแต่ว่าใส่หลายผมจะล้นเลยทุกคน อืม นี่เอา โอ้ โอ้จานบักใหญ่เลยมื้อนี้เฮ็ดจานบักใหญ่เลย เอา นี่เนาะปล่อยให้มันสุกก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะซอยเป็ดใส่ก่อน เตรียมใส่เลือดแปลงทุกคน เอาไว้นี้เนาะทุกคนเนาะ จักหน่อยเลือดแปลงมาเราจะเอาใส่เลย เตรียมผักหอมมานี่โอ้หอมบัวใหม่ๆพี่น้อง หอมๆเลยนี่ เอา เอา หอมบัวพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆมื้อนี้แซ่บๆโอ้เลือดแปลงถาดบักใหญ่โลดเสียให้เบิ่งนี่ ถาเบิ่งเลยทุกคนถาเบิ่งเลย เอาใจรุ่นน้ำกันโอ้ปิ้งเป็ดกระเทียมสิสุกแล้วกลิ่นหอมต้นขึ้นหูดัง หอมคักพี่น้องหอมคัก หอมปลอมหอมปลอมหน่อยนึงเด้อทุกคนเด้อ หอมปลอมนี่จะช่วยเพิ่มความหอมหอมนี่จะหอมแห้งเด้อทุกคนเด้อโอ้หอมแบบกินตำดังเลยนะทุกคนนะ โอ้ทุกคน โอ้น้ำเป็ดมันออกเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่านี่บ่ต้องใส่น้ำหลายเราใส่น้ำน้อยนึงไงน้ำเป็ดมันออกทุกคนโอ้ คุณ จานบักใหญ่โลดมื้อนี้ โอ้ อืมเอา เอา อืม นี่เนาะทุกคนเนาะ เอา เดี๋ยวขอพลิกปีกแป๊บหนึ่งทุกคน ยันปีกเพิ่นใหม่โอ้ เอาตีนเป็ด ตีนเป็ดแซ่บสุด ตีนเป็ดบักใหญ่เนาะเป็ดมื้อนี้ เกือบสามโลสองโลแปดทุกคน อุ้ย เอาเอา เอาเบิ่งส่งคือสิได้ที่แล้วบัดนี้ทุกคนเนาะ โอ้สุกแล้วนี่ มา เดี๋ยวจะบอกสูตรเลย เป็นสูตรทั้งเชฟจ่องป่องแจ่งแป่งเองเด้อทุกคนเด้อ เชฟจ่องป่องแจ่งแป่งจะพาเฮ็ดมื้อนี้ ขอเอาเคียงเอาปลาไปนี่ก่อนเนาะ เม็ดก็อยู่นี่ นี่ทุกคนถาดบักใหญ่เลยมื้อนี้ใส่ถาดบักใหญ่เลยเนาะ เอา หมอมา โอ้ ตักออกมาเลยทุกคนตักออกมาเลย อืม บอกเอาน้ำด้วยทุกคนคันเอาน้ำมันจะแบบ อืมเฮ็ดให้เพิ่มเลือดขึ้นไปอีกเลือดเพิ่นสิบ่กราบเนาะ โอ้เน้นๆตอนมื้อนี้ เน้นๆตอนเลย โอ้ เอาหลายสมควรเลยพี่น้อง เอาตัวนี้ปลาไปนี่เด้อ เอาข้างต่อทุกคน เอามาเบิ่งนำกันบัดนี้ สิกราบหรือบ่กราบมาลุ้นนำกันเลยบัดนี้ อือ โอ้ตอนเน้นๆมื้อนี้ โอ้โห จานบักใหญ่เบิ่มเทิมเลยบัดนี้ เอาอันนี้ น่าจะพอไว้ใส่ตอนหลายมันก็บ่อยากแซ่บเลยล่ะ ตอนหลายมักบางคนก็มักตอนหลายบางคนก็มักเลือดหลายแล้วแต่พี่น้อง จัดไปเลยเอาในถั่วดินในถั่วดินใส่ลงไปก่อนเลย บางคนมักโรยหนาแต่เราจะบ่โรยเนาะเราจะเอาเลือดถมไปเลย เอาเอาใส่ถั่วดินหลายๆแซ่บๆทุกคน เอา สิงไข่เราก็ใส่โรยไปเลย ก็ไว้หน่อยนึงเนาะสำหรับโรยหนาเนาะ หมักเผ็ดที่เราซอยบางอย่างนี่ทุกคน เอาโรย โรยไปโรยไป จะบ่เน้นความเผ็ดเนาะเราจะกัดหมักเผ็ดล้อเอา ใส่หมักเผ็ดล้อก็จะกัดเผ็ดล้อเอา เอาใส่เอ่อพริกป่นหน่อยนึงเนาะเพื่อความหอม โอ้ยโอ้ยโอ้ยพริกป่นเพื่อความหอมเด้อทุกคนเด้อ ใส่หลายมันก็สิบ่กล้ามเด้นี่อืม ใส่สักพอดีใส่หลายบ่กล้ามเด้อทุกคนเด้อเอา ตำหอมเด้อทุกคนเนาะ บ่ต้องใส่หลายมา ปรุงเลือดบัดนี้ เอาเดี๋ยวตักเลือดก่อนเลย เดี๋ยวเอาเบิ่งเลือดก่อนเด้อเลือดจะได้ส่ำใดเลือดนี่ เอา นี่เนาะ โอ้ได้บ่ได้กระจอกนึงนี่เลือด เบิ่งเบิ่งขอของก่อนหน่อยนึงเด้อทุกคนเด้อ บ่ได้เด้อเดี๋ยวเพิ่นบ่เป็น โอ้เลือดส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อ เอาเลือดส่ำนี้เนาะ เราจะใส่หนึ่งซองเนาะนี่ก็คือน้ำต้มที่ว่าเราต้มเป็ดบางอย่างนี่ ต้มเป็ดแล้วเราจะเอาน้ำที่เลยเอาใส่หนึ่งซองพอดีเพราะว่าเลือดเราเอาแบบพอดีเลย จัดเองกับมือมื้อนี้ เอาโอ้ ต้นกล้ามเยอะพี่น้อง โอ้คุณ เอาเอาเอา อย่ามันห่อนเนาะ ถ้ามันห่อนแล้วเลือดมันจะสุกมันจะบ่แซ่บ อืม โอ้โห โอ้ปิ้งเป็ดเฮาก็กลิ่นหอมตำดังขนาด เอาเอาเอาเทลงไปเลย เทแบบนี้เลยทุกคน บ่ต้องไปห้อยนอกห้อยหน่อยหรอกอืม เออพอดีปั๊บเป็นบ่ โอ้ย มันคักบาดนี้ เอาหอมโรยลงไปบัดนี้ เอาเอาเอาตั้งตั้งตั้งให้เที่ยงๆก่อนทุกคน คือบ่อยากเที่ยงล่ะคือว่าอยากไปทางเดียว เอาบ่เป็นหยังเนาะ ห้อยผักหอมห้อยโรยผักหอมลงไปเอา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  หอมบัวเฮา เอาลงไปเลย เอาส่ำ หอมๆเด้อทุกคนเด้อ พอดีพอดีใส่หลายเกินไปมันก็มีแต่หอมผลมันก็บ่แซ่บทุกคน เนาะ อ่าหอมผลปกหน้าอีกหน่อยหนึ่งคน ให้มันคือเลือดแปลงเนาะ มันต้องมีพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ เฮ็ดสูตรง่ายๆทุกคนบ่ยุ่งบ่ยาก อีกแป๊บหนึ่งบ่เกินห้านาที เอาขอพลิกปิ้งเป็ดก่อนบัดนึง เอาบัดนี้เรียบร้อยได้ทุกคน เลือดแปลงเป็ด เนาะแล้วก็ปิ้งเป็ดอยู่นี่ทุกคน เตรียมเสิร์ฟได้เลย ถ้าทุกคนมักคลิปนี้เนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนเด้อฝากด้วยทุกคนกดไลค์กดแชร์เข้าไปเนาะบ่ต้องคิดหยังหลายกดออกไปโลด ปุ่มข้างขวามือกดออกไปแชร์กดไลค์เบิ่งซ้ายมือโอเคเนาะกดไลค์กดใจแล้วแต่เอาจบคลิปเท่านี้ทุกคน ฝากครับฝากครับสาธุบ๊ายบายจ้า